นี่นะคะ น้ำมันปู่นาคานะคะ สุดยอดนะคะ รู้ใจมากๆเลยนะคะ คู่ใจมากๆนะคะ อันนี้ผลิตภัณฑ์ของพี่มิ้นเองนะคะ นี่สามารถอุดหนุนกันได้ ลองเอาไปใช้ได้ ลองบูชาไปได้นะคะ สารพัดประโยชน์มากมายเลยนะคะ ปวดคอบ่าไหล่ปวดหัวไมเกรนเนี่ยโหเส้นเลือดขึ้นเลยเนี่ยนะคะ ปวดหัวไมเกรนเจอแดด แพ้แดดก็ปวดหัวไมเกรนนะคะ หายใจเนี่ยหายใจไม่ค่อยโล่งเนี่ยนะคะ แบบใช้ได้เลยนี่ฉีดนะคะ ฉีดนี่ใช้นิดเดียวเองนี่นวดแบบเบาๆ แล้วก็ปวดหลังนะนั่งนานใครนั่งนานอ่ะพวก ที่ทำงานหน้าคอมนะคะ เนี่ยทำแบบจะปวดหลังปวดก้นกบอย่างเงี้ยปวดตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยนะปวดตรงเนี้ยเนี่ยทาเลยทาเลย จะเป็นสูตรเย็นนะคะ มันจะแบบซ้อๆหน่อยนะคะเซาะเข้าไปในแบบ ในแบบกล้ามเนื้อเราอะนะคะ แล้วก็ใครท้องอืดเนาะอาหารไม่ย่อยนะคะ นั่งทานข้าวแล้วก็เฮ้ยต้องรีบมาเคลียร์งานต่อนะคะ แน่นท้องท้องแบบตุยตุยอย่างเงี้ยนะทาไปเลย ทาทาทาโอ้โห ทานะคะ จะขับลมนะแบบเป็นทางผายลมเป็นเลอเป็นอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็จะค่อยยังชั่วขึ้นนะคะ ค่อยระบายขึ้น ฝากด้วยนะคะ ขวดละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองสารพัดประโยชน์มากๆนะคะ ฝากด้วยค่ะน้ำมันปู่นาคาคลิกที่ตะกร้าด้านล่างเลย